สวัสดีค่ะไพ่เล่าเรื่องในค่ำคืนนี้มาดูกันนะคะว่าเป็นเรื่องราวของใครนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนึกถึงเรื่องราวที่คุณอยากรู้แล้วก็อยากทราบดีๆแม่หมอขอให้ออกมาใช่แล้วออกมาตรง ใกล้เคียงกับเพื่อนๆที่เข้ามารับดูรับชมกันนะคะ ไปค่ะไปพร้อมๆกันเลยนะคะใครอยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอ ทักหาแม่หมอได้นะคะ แม่หมอจริงๆดูดวงตลอดแหละนะก็เรียกได้ว่า ต่อให้ดึกแค่ไหนถ้าแม่หมอยังไม่หลับก็คือยังให้คิวดูได้อยู่นะคะก็ทักมาค่ะเราลองมาหาคำตอบมาดูเข็มทิศชีวิตข้างหน้าร่วมกันประมาณแบบนี้นะมาค่ะ มันเหมือนกับว่า คนที่คุณกำลังนึกถึงอยู่เนี่ยเขากำลังมีความหวังเกี่ยวกับอะไรที่ เขา คาดหวังแล้วไอ้สิ่งที่คาดหวังนั้นมันเป็นทิศทางว่ามันไม่ได้แน่นอนหรอกว่ามันจะได้หรือไม่ได้เป็นทิศทางของการคาดหวังว่า ตัวของเขาเองนั้นบางคนอาจจะคาดหวังในเรื่องของโชคลาภไหมอะไรงวดหน้าฉันต้องได้แน่เลยอะไรประมาณอย่างเงี้ย มันมีอะไรบางอย่างที่เขาคาดหวังในลักษณะแบบนั้นแล้วคนคนนี้เขาเป็นทิศทางว่าเอาน่ะมันคือลองดูก็ไม่เสียหายอะไรแบบนั้นมีอะไรบางเขาเป็นคนที่ชอบทดลองอะไรไหมหรือว่าเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่บางคนอาจจะเป็นแนวชอบพนันขันต่ออะไรแบบเนี้ย หรือเขาทำธุรกิจสีเทามาเช่นพวกรับเลขเดินหวยอะไรประมาณแบบเนี้ยเหมือนเขากำลังทำอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือว่าคาดหวังบางสิ่งบางอย่างอยู่นะคะเขากำลังคาดหวังว่ามันจะไปขุดเงินขุดทองได้สิคนคนนี้อาจจะเป็นคนที่เรียกได้ว่า เวลานี้ตัวของเขาเองอาจจะมุ่งเน้นในเรื่องของการหาเม็ดเงินเม็ดทองรายได้ที่มันเพิ่มเติมจากปกติไม่ว่าจะได้มาทางช่องทางไหนก็แล้วแต่คนคนนี้อยากจะได้อยากจะเก็บอยากจะสร้างหมดทุกเม็ดอะไรแบบเนี้ยไม่ได้สนใจหรอกว่ามันจะเป็นยังไงแต่สนใจว่าเอาน่ะถ้าได้จากโชคลาภก็ดีจะได้จากค้าขายเล็กๆน้อยๆก็ดีมันเป็นลักษณะของคนที่ลงทุนลงแรงอะไรเล็กๆน้อยๆก็ได้แล้วเป็นในลักษณะของการที่หวังผลให้มันออกดอกออกผลงอกเงยขึ้นมาอะไรแบบเนี้ยช่วงเวลานี้มันเป็นลักษณะเหมือนกับ เขาบางคนอาจจะเป็นหมายถึงการเล่นหวยหรือว่าถ้าทันสมัยหน่อยเข้ายุคเข้าสมัยหน่อยบางคนอาจจะเป็นการช้อนซื้อทองก็ได้นะเพื่อน ตอนนี้ลงใช่ไหมอะไรเงี้ยคนคนนี้วิ่งไปช้อนซื้อเพราะคาดหวังว่าเดี๋ยวพอมันขึ้นปุ๊บฉันจะขายเพราะคาดหวังในเรื่องของการที่เนี่ยเขาอยากทำอะไรก็ได้ให้มันมีเหมือนกับ มีเงินมีทองงอกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะในระยะสั้นก็เอาประมาณแบบเนี้ยคนคนนี้ตอนนี้เขากำลังหมกมุ่นอยู่กับในอะไรในลักษณะอย่างนี้อยู่ไหมนะถามว่าทำไมก็ถึงได้ทำแบบนั้นเขามีอะไรบางอย่างที่มันเป็นปมในอดีตที่เขาเจ็บปวดค่ะ ไพ่สี่ดาบที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นทิศทางว่าเขามีปมในใจลึกๆทีเนี้ยเราจะเห็นลักษณะนิสัยของเขาว่าโอ้โหมันดูเหมือนกับ ระยะเขาเรียกว่าอะไรลงทุนระยะสั้นก็เอาประมาณแบบนี้นะถ้าทันสมัยหน่อยคนรอบข้างตัวแม่หมอก็เป็นกันหลายคนนะโอ้ตอนนี้ทองลงเหรอฉันช้อนซื้อทองอะไรประมาณแบบนี้ไอ้พวกหวังเล็กๆน้อยๆในระยะสั้นๆอ่ะแต่พอถึงเวลาปุ๊บอ้าวมันขึ้นแล้วฉันไปขายดีกว่าอะไรประมาณแบบนี้ เขาเป็นแบบนั้นไหมอะไรเงี้ยคนคนนี้อาจจะมีชะงักปักหลังในเรื่องของ ปากท้องในเรื่องของฐานะทางเศรษฐกิจความเป็นอยู่ก็อาจจะมีประเด็นตรงนี้ที่มันเป็นบาดแผลในใจเหมือนกับว่า เนี่ยฉันไม่อยากกลับไปจนอีกแล้ว มันเป็นทิศทางเหมือนคนร้องไห้เลยนะคุณลองสังเกตดูสิลายไม้ที่มันเกิดขึ้นเห็นไหม เนี่ยเพราะฉะนั้นมันเป็นทิศทางว่ามันเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าโอ้ยฉันยอมทำแบบนี้ดีกว่าสั้นก็เอาแบบไหนก็เอาฉันมีความรู้สึกว่าฉันไม่อยากกลับไปเจ็บปวด อีกแล้วไม่อยากกลับไปจนอีกแล้วอะไรแบบนี้ก็ได้เพราะว่าตอนนี้มันเป็นทิศทางของคนที่คาดหวังในเรื่องของเม็ดเงินเม็ดทองหนักมากเลยนะเพื่อนเขาหมกมุ่นอยู่กับเรื่องนี้จริงๆอ่ะตอนนี้ แต่ว่า ตัวของคุณอ่ะตอนนี้แม่หมอมองว่าคุณชิลกับเขานะ เพราะว่าทิศทางชีวิตของคุณอ่ะคือ คุณอาจจะไม่ได้เหมือนกับมาทำแบบนี้กับเขาคนคนนี้หมกมุ่นกับเรื่องของการ ทำยังไงก็ได้ให้เงินในกระเป๋ามันงอกอ่ะประมาณแบบเนี้ย ให้มันมีเม็ดเงินเม็ดทองรายได้เข้ามาระยะสั้นฉันก็เอาเสี่ยงทายเสี่ยงโชคฉันก็เอาประมาณแบบนี้แต่ทิศทางของคุณน่ะมันเป็นลักษณะของคนที่สู้ชีวิตเป็นลักษณะที่เหมือนกับว่าเหงื่อไม่ออกเงินไม่ได้ประมาณแบบนั้นเพราะฉะนั้นคุณจะเชื่อมั่นตัวเองในลักษณะของการ ลงแรงหาเม็ดเงินเม็ดทองออกไปทำงาน แล้วเก็บออมด้วยมากกว่าอะไรแบบนี้เพราะฉะนั้นตอนนี้ทิศทางคนทั้งสองเนี่ยอาจจะเป็นในลักษณะของการที่ ด้านของการใช้ชีวิตอาจจะเหมือนกับต่างคนต่างใช้ชีวิตต่างคนต่างอยู่แล้วแบบนั้นก็เป็นไปได้นะเพราะว่าในขณะที่เขากำลังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่แม่หมอบอกแต่คุณก็เป็นในลักษณะที่ว่าคุณประสบความสำเร็จในชีวิตได้เป็นลักษณะของคนอดทนมากๆคนหนึ่งอดออมเอาอะไรแบบนี้เหงื่อต้องออกถึงจะได้มานะประมาณแบบนี้โอ้ทำไมวันนี้มันออกแต่เรื่องแต่เงินแต่ทองวันนี้นะ ใดๆก็ตามเนี่ยเขาบอกว่าคุณน่ะเป็นคนที่เรียกได้ว่า คุณยอมเหน็ดเหนื่อยทำงานหาเงินใช้ชีวิตอย่างสุจริตและพอเพียงแล้วคุณก็จะหวงแหนในลักษณะของสิ่งที่คุณหาได้มาหามาเก็บหามาเก็บแต่ของเขาจะเป็นลักษณะที่เรียกว่า นักลงทุนระยะสั้นประมาณแบบนั้นโอ้ยคนสองคนการดำรงชีวิตหรือว่าการใช้ชีวิตต่างกันนิดนึงเพราะฉะนั้นมันเลยกลายเป็นทิศทางที่เหมือนกับว่าเขาจะเป็นสไตล์สุกเอาเผากินแต่คุณจะเป็นลักษณะที่ว่า อดทน อดทนอดกลั้นอดออม แล้วก็หวงแหนเวลาหาได้เนี่ยคุณจะประหยัดมัธยัสถ์มากๆนะทำไมวันนี้มันเปิดมาเจอแต่เรื่องเงินวะเนี่ยนะเพราะคุณอาจจะเหมือนกับต่างคนต่างอยู่ไปแล้วในลักษณะของทิศทางการใช้ชีวิตอะเพราะว่าแม่หมอยังไม่เห็นตรงจุดไหนที่มันจะ จูนกันได้เลยแต่ว่ามันพูดถึงว่าคนที่คุณนึกถึงเวลานี้มันเป็นยังไง มีแต่เรื่องเงินจริงๆ ตอนนี้คนคนนี้เขาเป็นทิศทางเหมือนกับนักลงทุนระยะสั้นอย่างที่แม่หมอบอกมีหลายคนเลยนะที่เป็นแบบนี้ เขาก็เป็นแบบนั้นไหมช้อนมาขายไปหรือลักษณะที่เหมือนกับว่าอาจจะไม่ลงทุนลงแรงอะไร แต่ว่าทำงานประเภทแบบพวกนายหน้าอสังหาหรือว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับว่ารับมาเป็นโครงการแล้วตัวเองกินต่อโบรกเกอร์อะไรประมาณนั้นคือคนคนนี้เขาเป็นคนที่เวลานี้เขาทำทุกๆอย่างค่ะที่มันได้เงินรวมถึงเล่นโชคลาภเสี่ยงทายหรืออะไรอย่างนี้ด้วยเพราะเขาอ่ะมีความรู้สึกว่าเขาไม่อยากกลับไปลำบากเขาไม่อยากกลับไปจนอีกแล้ว คนคนนี้เคยเหน็ดเหนื่อยมากอาจจะเป็นวิถีทั้งตั้งแต่ที่เขาเกิดมาก็ได้นะเขาอยู่ในภาวะแบบนั้น พอเหมือนกับ พอเขาพ้นจากตรงจุดนั้นก็เป็นทิศทางของคนที่เท่าไหร่ก็ไม่พอความหมายก็คือ จะหมกมุ่นอยู่กับอย่างนี้เพราะกลัวความยากลำบากที่มันเคยเกิดขึ้นกับเขาในช่องทางตอนอดีตนั่นเองนะคะคนคนนี้เป็นคนที่ออกจากความสัมพันธ์ของคุณไปแล้วล่ะแต่ตอนนี้เห็นไหมว่า มือมันยื่นมาทางฝั่งคุณในมือเขาถือเหรียญไว้โอ้โหไพ่ว่าเหรียญวันนี้กระจายเลยนะมันเป็นทิศทางว่าที่เขายอมเหน็ดยอมเหนื่อยไม่อยากกลับไปจนไม่อยากกลับไปหลังเงินอีกแล้วเหมือนกับอยากจะเอาสิ่งมีค่ามาให้คุณ เพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่าอาจจะเป็นไปได้ว่า ตอนที่พวกคุณรู้จักกันใหม่ๆในช่วงเวลาหนึ่งเนี่ยเขาฐานะ ทางสังคมหรือต่างๆเนี่ยเขา drop กว่าคุณไหมเพราะทิศทางของคุณเป็นคนที่ทำมาหากินทำเงินนะแล้วก็เป็นคนที่อดออมเป็นคนที่ขยัน เอาความขยันเข้าแลกเอาความเหน็ดเหนื่อยเข้าแลกแล้วก็อดออมเก็บหอมรอมริบแต่ลักษณะของเขาเนี่ยเขาเคยลำบากมาก่อนในอดีตคุณไปรู้จักกันตอนช่วงเวลาที่เขา มีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตไหมคุณเคยช่วยเหลือ support เขาไหมแต่ว่าคนคนนี้เป็นคนไกลกันไปแล้วไหมคืออาจจะเลิกลาห่างหายตัดจบกันไปแล้วไหมแต่ทิศทางที่แม่หมอเห็นเนี่ยเวลาที่คนที่คุณมาถามถึงเขาอะที่มันเป็นคนไกลไปแล้วอะเขากำลังหมกมุ่นอยู่กับเรื่องที่แม่หมอบอกจริงๆเหตุผลเพราะว่าเขาไม่อยากกลับไปจนไม่อยากกลับไปลำบากแล้วเหน็ดเหนื่อยแบบนั้นอีกอยากมีเงินมีทองเยอะๆเหมือนกับว่าถ้าเขามีปุ๊บเขามีความมั่นคงใช่ป่ะพอเขามีความมั่นคงอ่ะมันยื่นมาทางฝั่งคุณอ่ะเพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับว่า เขาอยากจะกลับมาเริ่มต้นกับคุณแบบนั้นอ่ะถ้าเกิดว่าเมื่อไหร่ก็ตามเขาเป็นคนที่มีความพร้อมในชีวิตแล้วอ่ะ เหมือนกับว่าเขาไม่อยากจะมา รบกวนคุณหรือลำบากคุณอะไรแบบเนี้ยเขาต้องสร้างเขาต้องมีก่อนเขาไม่อยากกลับไปอยู่ตรงจุดนั้นอีกแล้วอ่ะอันนี้คือปมของเขาในอดีตนะ เขาอยากมั่งมีเทียบเท่าคุณก็ได้เพื่อเหมือนกับมาเริ่มต้นกับคุณเพราะว่าตัวของคุณเองเป็นคนที่เพียบพร้อมทุกอย่างอยู่แล้วเป็น The Sun คุณอาจจะเป็นเหมือนกับคนที่ไปจุดประกายที่ทำให้คนคนนี้อยากเป็นคนที่ดีกว่าเดิมก็ได้ในอดีตเขาอาจจะเป็นคนที่อยู่อย่างยากลำบากสถานะทางสังคมสถานะทางการเงินอยู่แบบนั้นมาตั้งแต่ต้น แต่ว่าก็อยู่ไปในลักษณะแบบนั้นเขาเรียกว่าอยู่ไปวันๆแต่พอคุณมาคุณอาจจะเหมือนกับ เป็นไอดอลของเขาในลักษณะของการตั้งใจทำงานการเก็บหอมรอมริบการมีเงินมีทองแต่วิธีการทำงานหรือการหาเงินมันต่างกันหน่อยคุณเป็นลักษณะประเภทลงทุนลงแรงก็คือการทำงานแล้วก็เก็บหอมรอมริบเอาแต่ว่าของเขาจะเป็นในทิศทางของการที่ลงทุนระยะสั้นก็เอาลงทุนแบบในลักษณะของการเสี่ยงโชคก็เอาอะไรแบบนั้นเอาหมดทุกอย่าง แต่สุดท้ายปลายทางคือเขาก็อยากมีความมั่นคงอ่ะแล้วเขาก็อยากมีความมั่งมีเพื่อเหมือนกับว่าให้ได้อยู่ในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยคุณเป็น The Sun เพราะฉะนั้นคุณก็เป็นเรียกได้ว่าคุณเป็นคนมาทำให้เขาอ่ะ อยากมีความมั่นคงในชีวิตมากขึ้นเพื่อคุณก็ได้นะ เนี่ยทิศทางของคุณคุณเป็นคนที่มีความพร้อมมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะ ราชาถือไม้เท้าการงานคุณมีความมั่นคงงานมั่นคงเงินมั่นคงมันเลยเป็นเหมือนกับว่าเขาจะ drop กว่าคุณเนี่ยมันก็ไม่ได้แล้วเขาก็จะมาคาดหวังรอให้คุณช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลา มันก็ไม่ได้คนคนนี้เลยเรียกได้ว่าเขา เรียกได้ว่าก้มหน้าก้มตาทำไงก็ได้ให้เงินมันงอก ให้มันมีความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นนะเพื่อเหมือนกับว่า ให้ความมั่นคงเนี้ยมันสามารถดูแลคุณได้ด้วยแบบนั้นนั่นเองนะคะโอ้เป็นทั้ง The Sun เป็นทั้ง The World คุณเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของเขานี่เองเขาอยากเริ่มต้นกับคุณแต่การเริ่มต้นของเขาเขาไม่อยากเริ่มต้นแบบเขาไม่มีอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นคนคนนี้เลยเหมือนกับ ตั้งหน้าตั้งตา สร้าง ความมั่นคงในชีวิตเกิดขึ้นเพราะว่าอยากมีเพื่อการที่เขามีเขารู้สึกว่ามันมีความมั่นคงเขาจะไม่กลับไปลำบากเหมือนเดิมและเขาจะสามารถมีคุณได้อย่างภาคภูมิใจนั่นเองก็ประมาณนี้นะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของไพ่เทพคติหน่อยนะคะว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะคะ อ่ะวันนี้เป็นเรื่องราวแปลกแหวกแนวมาแฮะแม่หมอเปลี่ยนไพ่สำรับด้วยแหละ ในอดีตตัวของเขาเองอาจจะเป็นคนที่ไม่ทันคนจะมีคนเข้ามาในความสัมพันธ์มากมายที่เหมือนกับมาฉกฉวยผลประโยชน์จากเขาด้วยและตัวของเขาเองก็เรียกได้ว่า1อาจจะเป็นคนที่คิดไม่ทันคนรอบข้าง2ด้วยทิศทางตัวของเขาเองเขาก็ลำบากอยู่แล้วมาเลยเหมือนกับว่าตัวของเขาอ่ะ ก่อนที่เขาเจอคุณอ่ะมันแย่เขาเลยไม่อยากกลับไปอยู่ในสภาวะนั้น วันนี้เขาอาจจะดิ่งมากในลักษณะของการที่1เขาคิดถึงคุณแล้ว2คือเขาคิดถึงเรื่องราวในอดีตที่มันเป็นหอกฝังเขาเรียกมันเป็นรอยแผลสิฝังใจของเขาในเรื่องของ ความอดอยากในเรื่องของความลำบากเขาอาจจะมีความทุกข์ระทมอยู่ในเรื่องของการมีหนี้มีสินด้วยไหมวันนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าเขากำลังแบกรับภาระหนี้สินหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างที่เขารู้สึกว่ามันหนักมันเหนื่อยเขาไม่อยากกลับไปอยู่ตรงจุดนั้นอีกแล้วอันนี้คือความคิดของเขานะคะ ที่ผ่านมาอยากจะบอกว่าขอโทษคุณนะถ้าเกิดว่าเขาทำอะไรให้คุณไม่พอใจหรือทำให้คุณเข้าใจเขาผิดเพราะจริงๆอ่ะการที่ออกจากความสัมพันธ์มามันเป็นทิศทางว่าคนคนนี้อยากมีความมั่นคงก่อนจะอยู่ในชีวิตของคุณอ่ะ เพราะอยากจริงจังนั่นเองแต่ตัวของเขามันไม่มีอะไรไงก็เลยเป็นทิศทางว่าขอวางไว้ก่อนดีกว่าเพื่อเหมือนกับว่าให้เขาอะได้ไปตั้งหลักสร้างเนื้อสร้างตัวขึ้นมาให้เท่าคุณได้สิ่งที่เขาอยากจะได้จากคุณที่สุดก็คือเขาอยากให้คุณอภัยให้กับเขานะเขาเองเขาก็อยากจะขอโทษคุณนะเนี่ยอยากจะ คือคุณเป็นคนที่เขาจริงจังด้วยแหละแต่ว่า ตอนนี้อยากให้เข้าใจเขาว่าตัวของเขาเองเขาก็กลัวความยากความจนกลัวความเหน็ดเหนื่อยตรงจุดนั้นอีกเขาก็พยายามอยากจะให้มีเพื่อเหมือนกับว่าพอเขามีความมั่นคง ความมั่นคงนั้นจะเขาจะสามารถมีคุณได้โดยไม่ทำให้คุณลำบากไปกับเขาอะไรแบบนี้นะคะ วันนี้เขาค่อนข้างดิ่งจริงพระเกศลง รู้สึกคิดถึงคุณรู้สึกภาพแห่งความหลังมันทำร้ายเขาตอนที่เขายังลำบากตอนที่เขายังไม่มี ตอนที่เขาเรียกได้ว่าชักหน้าไม่ถึงหลังคนคนนี้กลัวความยากลำบากค่ะกลัวการไม่มีพอไม่มีมันก็เหมือนกับว่า ด้วยความรู้สึกของเขาตามหน้าไพ่นะพอเขาไม่มีเงินเขามีความรู้สึกว่าชีวิตของเขามันไม่มีศักดิ์ศรีมันสู้หน้าใครไม่ได้มันทำอะไรไม่ได้อะไรประมาณแบบนี้นะอันนี้คือความรู้สึกของเขามาเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาจมดิ่งอยู่กับทิศทางนี้อยู่นะคะแต่ใดๆก็ตามอ่ะกับความรู้สึกของคุณคนคนนี้มีความรู้สึกว่าเมื่อเขาพร้อมเขาอยากกลับมารับผิดชอบนะอยากกลับมาอยู่ในความสัมพันธ์นี้อยากกลับมารับผิดชอบความรู้สึกของคุณอยากขอโทษและอยากให้คุณอภัยให้กับเขาเขาจะไม่ยอมแพ้นะกับอุปสรรคต่างๆในชีวิตที่มันเป็นแบบนี้แล้วเขาจะต้องแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองแล้วเขาจะต้องทำได้อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดเอาไว้อยู่ในใจนะคะ เทพพระอังคารเป็นเทพนักรบนะเขาจะเอาชนะปัญหาอุปสรรคได้เหตุผลเพราะว่าเขาอยากเป็นคนที่ถ้าในอดีตเขาเป็นคนยากจนหรืออะไรแบบเนี้ย พระอินทร์เป็นลักษณะของชนชั้นสูงอยากยกระดับฐานะตัวเองอยากมีเทียบเท่ากับคุณ อยากจะเป็นผู้ให้เพื่อเหมือนกับว่า ได้ดูแลคุณได้นั่นเองจริงๆคนคนนี้ไม่ได้คิดไม่ดีแต่ว่า เป็นคนที่กลัวลำบากจริงๆแสดงว่าตอนเล็กๆเขาน่าจะ มีความทรงจำที่เป็นแผลในเรื่องของ ปมด้อยก็ได้นะบางคนมันหมายถึงการมีทัดเทียมการไม่มีอะไรเหมือนเพื่อนหรืออะไรอย่างเงี้ยน่ะ มันเป็นปมที่มันเป็นแผลลึกอยู่ในใจของเขาอะ พระแม่ลักษมีลงมันเป็นทิศทางว่ายังไงคนทั้งสองคนน่ะก็มีทิศทางของความเป็นคู่กันอยู่แต่ว่ามันอาจจะเหมือนกับเจอช่วงแยกจากในช่วงระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าสำหรับไพ่วันนี้มันเป็นการแยกจากที่เขาไปทำให้ตัวเองมีความมั่นคงไม่ได้เป็นทิศทางของการที่ปันใจไปหาใครไม่ใช่แบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ทิศทางของเขาก็คือเมื่อเขามั่งมีเมื่อเขามีความเพียบพร้อมและมีความมั่นคงพระแม่ลักษมีท่านก็เป็นเทพแห่ง การเงินการทองได้เหมือนกันเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นทิศทางว่าพอเขามีพร้อมนั่นแหละค่ะคนคนนี้ถึงจะกล้าสู้หน้าคุณอีกครั้งหนึ่งคุณคือปลายทางที่เขามุ่งหวังเห็นปะคะคุณคือปลายทางที่เขามุ่งหวังที่เขาอยากจะมี คือ เรียกได้ว่าคนคนนี้มีคุณอยู่ในใจตลอดเวลานะ Temperance เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองค่ะ ไม่ได้อยากเป็นคนที่สถานะแบบนั้น อยากเป็นผู้ให้ อยากเป็นคนดูแลคุณได้ ไม่อยากดึงคุณมาลำบาก ร่วมกันกับชีวิตของเขา ถ้าเขายังไม่มีความพร้อมนั่นเองนะ เอ๊ะ วันนี้เป็น random ของใครเนี่ย อ่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่เล่าเรื่องกัน อ๋อ นี่ไงไพ่เล่าเรื่องแม่หมอกงกง มาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ oracle กันว่าไพ่ oracle จะสรุปยังไงนะ เขาตั้งใจนะคะ เขาตั้งใจจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของเขาด้วยตัวของเขาเอง สิ่งที่เขาต้องการจากคุณก็คือความเข้าใจนั่นเองนะคะ เขายังไม่เคยปล่อยคุณนะ เขาไม่ได้ปล่อยความสัมพันธ์ของคุณไป เขาแค่ขอเวลาในเรื่องของการที่ทำให้ตัวเองมีความมั่นคงให้พอก่อนนะคะ เร็วๆนี้อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกลับมาหาคุณนะ จดหมายพวกนี้เป็นทิศทางของการติดต่อสื่อสาร เพราะฉะนั้นหมายถึงการสื่อสาร การแชท การคงจะน้อยคนเนาะที่จะส่งจดหมายกันแล้ว มันก็เป็นทิศทางของการสื่อสารและการที่คนคนจะพยายามหาช่องทางในเรื่องของการติดต่อกับคุณอีกครั้งนั่นเองนะคะ แต่เขาจะเจาะคุณหลังจากที่เขาอะมีความมั่นคงของตัวเองแล้วในระยะหนึ่งนั่นเองนะคะ ที่ผ่านมาเขาแค่ถอยไปตั้งหลักเท่านั้น ถอยไปแก้ไขปัญหาชีวิตของเขาเท่านั้น เขาไม่ได้หนีคุณไปไหน อันนี้คือทิศทางของเขานะคะ เพราะว่ามันมีอุปสรรคที่รอเขาอยู่ ที่เขาจะต้องไปแก้ไขค่ะให้มันผ่านพ้นก่อนจะกลับมาในความสัมพันธ์ของคุณนั่นเองนะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับไพ่เล่าเรื่องในวันนี้นะคะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปนะ ไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้ดูเป็นความบันเทิงนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะ บ๊ายบายค่ะ